เวฟ125 S หัวถึกนะครับ เครื่องเดิมสตาร์ทเท้านะครับ เล่มชุดโอนครบภาษี65นะครับ ชุดสีสวยนะครับ น็อตเลสมีหลายจุดนะครับ มีเยอะ เครื่องเดิมนะครับ ไม่ดังไม่ควันคาบูเดิม เครื่องไม่เยิ้มนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นนะครับ เกียร์น้ำมันมองไม่เห็น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบนะครับ แต่ดัง สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟท้าย ติดป้ายทะเบียนมีนะครับ อยู่กับเล่ม เครื่องเดิมท่อผ่านะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี